โอ้โหท่านชมระบายได้สวยงามมากท่านชม โอ้โห สวยมากเลยครับ โอ้โหใส่ตูดด้วยใส่ตูดระบายด้วย <laughs> บานของเกิ้ล
จะได้วันนี้ หนูจะบาย
เนี่ยมีหน้าต่างด้วยนะ
กันเลย
มีหน้าต่างด้วย
เดี๋ยว
เฮ้
จะมาเพื่อระบายน้ำตาลดิ
โอ้ โอ้ Google ระบายหน้าต่างแล้ว สวยงามมาก
สีน้ำมาคุณผู้ชม
มีหน้าต่าง แล้วก็มีประต
เอาชมสี ข้างบูน
ไปดูในบ้าน
ผมจะมา รีวิวบ้านหนูนะคะ
โอ
นี่
้ วันนี้แม่กับ Google จะมาระบายสีบ้านกัน
เขาอยู่ได้ปะ
หลังจากที่เราหายกันไปนานเป็นเดือนเลยใช่ไหม Google
ใช่
เราไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
ได้เลิกงามยามดีแล้วเราจะมาทำคลิป
กันครับ
ระบายสีบ้านกันครับนี่มันเป็นอย่างนี้นะก็เกิ้ลชูกล่องสิลูกมันเป็นยังไง โอ้โหมันเป็นบ้านระบายสีใช่ไหมเดี๋ยวเราแกะกันเลย โอ้ยเด็กๆมันจะเป็นมาให้เราสร้างเลยนะ มันจะเป็นเหมือนให้เรามาต่อบ้านเองใช่ไหมแล้วก็ระบายสี
เดินแบบไหน
นี่
ทำแบบไหน
ใช่มันเป็นอย่างที่น้องถือเลย เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันแล้วให้ Google ระบายสี
ป๊อป
แล้วมันมีสีมาให้ด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
แล้วก็จะเป็นบ้านน่ารักมากเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วให้น้อง Google ระบายสีกันเลยโอ
มาถึงห้นูตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
โหตื่นเต้นอะไรลูก
ตื่นเต้นเจอบาสีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พ่อประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยระบายสีนะครับ และแล้วเราก็
แม่หนู
สร้างบ้านกันเสร็จแล้ว
ไอ้บ้า
โอ้ดูบ้านดีเกิ้ล
ที่พูดแก่กันเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเอาดูสีเกิ้ลจะระบายสวยหรือเปล่านี่ Google นอนระบายเลย Google นอนระบายสีบ้านเลยมาดูกัน Google นอนระบายแล้วเกิ้ลระบายอะไรหมู โอ้โห ระบายสวยๆเลยนะนี่ของบ้านน้องเกิ้ลดูสิ บ้านของน้องเกิ้ล
คนนเส้น
อ๋อออกแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้โห สวยงาม
คือ
โอ้โห
อันเป็นสี ชูสมนาม
ระบายเลยลูก
เรือสีร้อน ใบของ
และนี่ Google ได้ระบายเกิ้ลจะระบายอะไร ดูซิเกิ้ลจะระบายอะไร ระบายอะไรอะ โอ้โห
เพื่อนๆกดติดตาม
เพื่อนๆกดติด
ช่องหนู Google ก็เป็นกำลังใจหนูด้วยนะบ๊ายบาย
<laughs> อะไรอะคลิปเพิ่งระบายสี bye bye เพื่อนๆแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ระบายเสร็จก่อนสิลูกเพื่อนๆจะดูว่าหนูระบายสวยหรือเปล่า ยังไม่ทันอะไรเลย bye bye เพื่อนๆแล้วโอ้มีปล่องไฟด้วยนะเด็กๆดูสิ ปล่องไฟ โอ้โห บ้านสวยเลย
ก็ช่วยระบายสิ
โอเคเดี๋ยวแม่ช่วย
ผม
โอ้โหท่านชมระบายได้สวยงามมากท่านชม โอ้โห สวยมากเลยครับ โอ้โหใส่ตูดด้วยใส่ตูดระบายด้วย <laughs> บ้านของเกิ้ล
จะได้วันนี้ ระบาย
นี่มีหน้าต่างด้วยนะ
ระบายกันเลย
มีหน้าต่างด้วย
เดี๋ยว
เฮ้
จะมาช่ว้ยระบายน้ำตาลดิ
โอ โอ้ Google ระบายหน้าต่างแล้ว สวยงามมาก
สีน้ำมันผู้ชม
มีหน้าต่าง แล้วก็มีประต
เอา สี ข้างบูน
ไปดูในบ้านนะ โอ้ในบ้านโอ้โห ในบ้าน เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวรอให้น้อง Google ระบายกันก่อน
Hello, I can you?
โอ้โห
I can stop.
โอ้โห
I can.
ภาษาอะไรลูก
Yeah.
ดูสิบ้านกล่องกระดาษของกอง Google เข้าบ้านแล้วเหรอลูก โอ้โหมันจะได้ไหมน่ะ ฮะระบายเสร็จก่อนสิลูกเดี๋ยวค่อยเข้าลูก
กันเลยค่ะ อันนี้ปล่อย
โอ้โหสวย
จุก Let's go
เป็นไงลูกเสร็จหรือยัง
Let's up
เป็นไงบ้านของน้องเกิ้ลเสร็จยัง เป็นไง
สุดยอด
สุดยอดโหเป็นไงเปิดนะเปิดประตูให้เพื่อนๆดูสิ บ้านของเราโหระบายซะสวยงามเลยประตูเป็นไงประตูโอ้โหเกิ้ลเข้าได้เหรอนะ เกิ้ลเข้าได้เหรอ <laughs> โอ้ยเข้าบ้านแล้ว Google เข้าบ้านแล้ว โอ้โหดูสิแม่เดี๋ยวแม่พามาดูใกล้ๆความสวยของที่ Google ได้ระบายไว้โอ้โหดูไงเป็นไงปอง มีอะไรเนี่ย บ้านสวยไหมโอ้ย Google เข้าไปแล้ว เฮ้ย Google เข้าบ้านไปแล้วเฮ้ยเข้าได้ด้วยอ่ะปิดประตูยังลูก
เสร็จแล้ว
ไหน Google อยู่ไหนเปิดประตูสิ เปิดประตูสิ เอ Google เข้าบ้านไปแล้วเอ้า โอ้โหตัวขนาดนี้ยังเข้าไปได้อีก โอ้ Google เล่นสนุกเลยแล้วเดี๋ยวคลิปนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อง Google ด้วยนะจ๊ะ
เขาอีก
Google เร็วโผล่มา bye bye เพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นต่อลูก
ไม่เอาอ่ะ
เอาสิครับ
ไม่เอาอ่ะ
เร็วน้อง Google bye bye ก่อนโผล่มา โผล่